คำปราบเซียน ตอนนี้เราอยู่ที่อู่พี่อ้วนจูนเนอร์นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าระดับอ้วนจูนเนอร์เนี่ยเขาได้จับอุปกรณ์ช่างบ้างหรือเปล่า มาพี่ไม่เป็นการเสียเวลา
ปกติผมจับแต่คอมผมจะทายถูกไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วอ้วนจูนเนอร์คุ้นไหม
นิ้วก้อยแหย่ได้ไม่ใช่สิบน่าจะสิบสอง
พี่ไปแย่อะไรมาเนี่ย
ฮะ โอ้โหแม่งไม่สิบสองก็สิบสี่แต่สิบสี่ตรงข้อนี้มันจะตรงกว่านี้
อ่า มีหลักการมีหลักการน่ะ
จากประสบการณ์คิดว่า สิบสองอะ
มั่นใจนะ
ไม่มั่นใจหรอก
อ่ะไปเลยพี่ ดูเลย
โอ้ดูโอ้โหเป็นไงธรรม้ดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน
โอ ย เขาได้ไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ regulate อยู่ในมือพี่ละ
อ่าโอเค
อ่าไป
ไม่ได้อยู่ในมือวางอยู่นี่เนี่ย
เอา เอามาวางให้เมื่อกี้ เอาไปการหนึ่งพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยหกเหลี่ยมนี่ทายไม่ถูกแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวเอาอันอื่นก่อน
เฮ้ย อย่าให้เสียชื่อพี่
ท่านแน่น่าจะเท่าเดิมเท่าเดิม
ฮันแน่ เราเถอะ
เท่าเดิมสิบสองสิบสองเฮ้ยเดี๋ยวมันจับตัวเลขด้วยเพื่อความชัวร์
เออเออเออว่ะ
นี่เป็นประแจเกรดถูก
อันนี้เอาตัวเก่ามา
ไม่ใช่ ซี อาร์ วี อ่ะถ้าเป็น ซี อาร์ วี นี่ก็นั่งได้หลายคนหน่อย
ไม่ใช่
เอาสิบสอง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 เว้ย
อ่า ขี้มูกไหลขี้มูกไหลเล่นไปขี้มูกไหลเลย
เห็นป่ะโอ้
อ่าถูกนะ
นิ้วมันต้องแหย่ได้ต้องแหย่ได้สิบสอง
เบอร์สิบสองโอเคพี่ได้อินเตอร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เขาจะได้เทอร์โบไหม
ไอเนี่ยหกเหลี่ยมแต่แค่ว่าปกติเวลาจะหยิบหกเหลี่ยมนะอันนี้วางไว้ก่อนนะหยิบมาเป็นชุดปุ๊บแม่งก็จับขยับเข้าขยับออกทีละเบอร์อะปกติประแจอะไรก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วทุกวันนี้เบอร์สี่ได้กว่านี้แน่นอน
อืม อ่า อ่ามี ใช่ เฮ้ยใช่เปล่าพี่
ไม่ห้าก็หกพี่ทำผมไขว้เขว
ผมว่ามันผมว่ามันไม่เล็ก
พี่ทำผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มผมสัมผัสก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีละมีเลขบอกแล้วโหแต่ถ้าใครสัมผัสได้มันก็เทพเกินแต่ผมอยากได้อินเตอร์มากกว่าอินเตอร์มันเท่ไง
อ่าเขามาเวนี้ว่ะ
เออผมไม่ค่อยอยากได้เทอร์โบอะไรผมอยากได้อินเตอร์ไง
อันนี้ก็คือแบบว่าตอบผิดแน่นอน
อินเตอร์จะหมดแล้ว ก็กะว่าจะตอบผิดเพื่อจะเอาอินเตอร์ไง
<laughs> โอเคโอเค
ตอบผิดจะเอาอินเตอร์
โอเค
ผมเอาเบอร์ห้าดีกว่า
บอกห้าพี่
ห้าเนี่ยผมเดาเอา โอ้โหเป็นไง โอ้โหมันหลอกผมสี่ด้วยมาไขว้เขวด้วย
เอา เอาไหนบอกอยากได้อินเตอร์พี่
โอ้โห เอาเทอร์โบดีกว่า
อ๋อโอเค
เออตอบถูกเอาเทอร์โบดีกว่า
อ้วนจูเนอร์ถูกสามข้อนะครับทุกคน
ไม่เตรียมด้วยนะ
ไม่ไม่เตรียมครับถามพี่เขาเลยว่าเตรียมหรือเปล่า
ไม่เตรียมตั้งแต่มาแล้วอยู่ดีก็มาอยู่ดีๆก็มางงไปหมดเลยโคตรปั่นเลยครับใครเขวตอนไหนรู้ไหมก่อนถ่ายบอกว่ามันคงไม่ยากขนาดนั้นหรอกอะไรแบบนี้
ไม่ยากไงพี่
คงไม่มีใครตอบผิดหมดหรอกก็เลยแบบอืมหรือว่าเขาช่วยเราวะไอ้สี่หรือเปล่าสี่หรือเปล่าเนี่ย
พี่อ้วนจูเนอร์ตอบถูกทั้งหมดสามข้อนะครับก็รับไปเลยเทอร์โบ
อ่า
หนึ่งจุดเก้า Boost X ตัวใหม่
อ๋อรหัส Z เหรอ
ดูดีๆพี่ดูดีๆพี่ว่ามีอะไรต่างมั่งเอางี้ดีกว่า
อืม ไอตัว Z เนี่ยมาก่อนเลยไม่เหมือนชาวบ้านเขาแสดงว่าเหมาะกับรถใช้งานนะดิของแถม
พี่ได้เทอร์โบไปแล้วผมแถมอันนี้ให้พี่อีกอันแล้วกันกองเปลือย
กองเปลือยหรือกองเปล่าเนี่ยทำไมมันก็แก๊กก็แก๊กอะ
กองเปลือยกองเปลือยเขย่าเขย่าเขย่ากองเปลือย บี สอง เปลี่ยนเทอร์โบแล้วมันต้องเปลี่ยนกองไหมพี่
ก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าไม่เปลี่ยนเทอร์โบก็เปลี่ยนกองได้มันยาวขนาดนี้วะเนี่ย
นี่ อ่า เอา บี สอง ไงพี่
อ๋อยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย
มันจะได้ดูดเปลือดดูดเปลือดทั้งหน้าแล้วก็หลัง
อ๋อดูดได้หมดเลยก็
พี่ฝากถึงคนต่อไปหน่อยที่เราจะไปคำปราบเซียนกันเนี่ย
ก็ขนาดผมไม่ค่อยได้จับประแจนะยังถูกสามข้อเลยลองคิดดูแล้วกัน
อืม อันนี้ไม่ไม่ได้ขิงไม่ได้บัฟ
<laughs> ผม ไม่ได้ขิงแต่ว่าผมไม่ได้จับประแจมาไม่ต่ำกว่าห้าหกปีแล้วเอานี่คือเขายืนอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ อ่า เอาอย่างเดียว
โอเคโอเค
โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ